สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารประเภทหนึ่งที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นผ่านตาบ่อยๆ โดยเฉพาะคนที่สนใจเรื่องการลงทุนนะครับ นั่นก็คือบทวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำรายวัน เราหยิบเอาบทวิเคราะห์จากประชาชาติธุรกิจ ที่อ้างอิงข้อมูลของ YLG Bullion ณวันที่ 17 ธันวาคม 2568 มาเป็นตัวอย่างกันครับ คือประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยครับพอเปิดอ่านปุ๊บ เราก็จะเจอภาษาที่ เหมือนมาจากอีกโลกหนึ่งเลยใช่ไหมครับคำว่าราคาพักตัวเอยแกว่งตัวออกข้างหรือ trailing stop เอยคือถ้าเราไม่ได้คลุกคลีกับเรื่องนี้ทุกวันเนี่ย อ่านแล้วก็อาจจะเกาหัวได้ง่ายๆเลย วันนี้เราเลยจะมาลองถอดรหัสบทวิเคราะห์ฉบับนี้กันครับ มาแปลไทยเป็นไทยกันดู ว่าเบื้องหลังตัวเลขกับคำศัพท์เท่ๆพวกนี้ เขากำลังจะบอกอะไรกับเรากันแน่
ใช่เลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วหัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่การจำตัวเลขเป๊ะ ๆ นะคะ แต่มันอยู่ที่การเข้าใจเรื่องราวที่ตลาดกำลังเล่าให้เราฟังมากกว่า เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ การมองให้เห็นภาพรวมว่ามีปัจจัยอะไรขับเคลื่อนราคาอยู่ แล้วก็คำแนะนำต่างๆ ที่เขาให้มาเนี่ยมันมีเหตุผลเบื้องหลังยังไง เพื่อที่เราจะได้ตัดสินใจอย่างมีข้อมูลมากขึ้น ไม่ใช่แค่ทำตามแบบงงๆ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ส่วนแรกที่มักจะทำให้คนสับสนที่สุดเลยดีกว่า ก็คือส่วนของคำแนะนำ ในบทวิเคราะห์เขาเขียนไว้ว่า วันนี้ราคาพักตัวแต่ยังยืน 4,285 ถึง 4,257 ต่อเนื่องทำให้ได้เห็นการดีดตัวขึ้นอีกครั้ง จับตาการดีดตัวหากไม่ผ่าน 4,331 ถึง 4,354 ระวังแรงขาย แค่ประโยคแรกก็มีคำถามแล้วครับ ไอ้คำว่าราคาพักตัวแต่ยังยืนเนี่ย มันคืออาการแบบไหนกันแน่ครับ มันดีหรือไม่ดีกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลย ถ้าจะให้เปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพง่าย ๆนะคะ ลองนึกภาพนักวิ่งมาราธอนที่วิ่งมาได้ครึ่งทางแล้ว เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อย เลยลดความเร็วลงมาเป็นเดิน หรืออาจจะหยุดยืนพักดื่มน้ำ นี่แหละค่ะ อาการพักตัว แต่ที่สำคัญคือเขายังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ได้วิ่งถอยหลังกลับไปที่จุดสตาร์ทค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แปลว่ามันเหมือนการหยุดพักเพื่อรอดูท่าทีสินะครับ ไม่ได้พุ่งไปข้างหน้า แต่ก็ไม่ได้ถอยหลังกลับ
ถูกต้องค่ะ ในโลกของราคาทองคำก็เหมือนกันเลย ราคาพักตัวคือช่วงที่มันไม่ได้พุ่งขึ้นแรงๆ เหมือนก่อนหน้า แต่การที่มันยังยืนเหนือระดับสำคัญอย่าง 4,257 ได้ ก็แปลว่ามันยังไม่ยอมแพ้ ยังรักษาระดับของตัวเองไว้ได้อยู่ เป็นสัญญาณว่าตอนนี้แรงซื้อกับแรงขายกำลังสู้กันอย่างสูสี แต่ยังไม่มีฝ่ายไหนชนะขาด แล้วพอสู้กันไปมาในบริเวณเดิมๆแบบนี้ เราก็จะเรียกมันว่าแกว่งตัวออกข้าง คือราคามันจะวิ่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่ในกรอบแคบๆ เหมือนคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปทางไหนต่อดีค่ะ
เข้าใจเลยครับ พอมีภาพนักวิ่งแล้วชัดขึ้นเยอะเลย คราวนี้มาถึงเรื่องตัวเลขที่เขาให้มาเต็มไปหมด ทั้ง 4,331 ถึง 4,354 แล้วก็ 4,257 ตัวเลขพวกนี้เราควรมองมันยังไงครับ มันเป็นแค่ตัวเลขลอยๆ หรือมีความหมายพิเศษซ่อนอยู่
มีความหมายและสำคัญมากค่ะ เราสามารถมองมันเป็นเหมือนพื้นกับเพดานของห้องที่ราคากำลังเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้ได้เลย ตัวเลข 4,257 ก็คือพื้น หรือที่ในทางเทคนิคเรียกว่า แนวรับ มันคือระดับราคาที่พอตกลงมาถึงที่ไร ก็มักจะมีคนรู้สึกว่า เฮ้ย ราคานี้ถูกแล้ว น่าซื้อ แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาพยุงไว้ ไม่ให้มันตกลงไปลึกกว่านี้ค่ะ
อ๋อ ส่วน 4,331 ถึง 4,354 ก็ต้องเป็นเพดานหรือแนวตั้งแน่ ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ มันคือโซนราคาที่พอขึ้นไปแตะทีไร ก็มักจะมีคนอีกกลุ่มที่รู้สึกว่า ราคานี้กำไรพอแล้ว ขายก่อนดีกว่า แล้วก็เทขายทำกำไรออกมาทำให้ราคามันยังไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้ง่าย ๆ ดังนั้นบทวิเคราะห์กำลังบอกเราว่า ตราบใดที่ราคายังเล่นอยู่ระหว่างพื้นกับเพดานนี้ ก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงพักตัว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันทะลุเพดานที่ 4,354 ขึ้นไปได้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ามันอาจจะพร้อมวิ่งต่อ แต่ถ้าเกิดหลุดพื้นที่ 4,257 ลงมา นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะต้องระวังการปรับตัวลงแรงๆ ค่ะ
แต่ในความเป็นจริง มันมีโอกาสไหมครับที่ราคาจะร่วงลงไปต่ำกว่าพื้นนิดหน่อย แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาทันที เหมือนเป็นการหลอกให้คนตกใจขาย แล้วเราจะแยกแยะระหว่างการหลุดจริง ๆ กับการหลอกแบบเละได้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากค่ะ และเป็นสิ่งที่นักลงทุนเจออยู่ตลอดเวลา ใช่ค่ะ มันเกิดขึ้นได้บ่อย ที่ราคาจะทะลุแนวรับหรือแนวต้านไปเล็กน้อย แล้วก็ดีดกลับ ที่เราเรียกว่า false breakout หรือการทะลุหลอก วิธีดูเบื้องต้นที่นักวิเคราะห์หลายคนใช้คือดูราคาปิดของแท่งเทียนค่ะ คือถ้าราคามันแค่แฉลบลงไปต่ำกว่าพื้นระหว่างวัน แต่สุดท้ายสามารถกลับมาปิดเหนือพื้นได้ ก็ยังพอจะมองว่าพื้นนั้นยังแข็งแรงอยู่ แต่ถ้ามันลงไปและปิดต่ำกว่าพื้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะถ้าปิดต่ำกว่าติดต่อกันหลาย ๆ วัน อันนั้นคือสัญญาณอันตรายของจริงค่ะ
กระจ่างเลยครับ พอมีพื้นกับเพดานแบบนี้ มันก็เหมือนมีแผนที่ให้เราเดินตาม แต่ในบทวิเคราะห์เดียวกัน เขาก็พูดถึงเครื่องมือที่ซับซ้อนขึ้นอย่าง trailing stop ด้วย อันนี้มันต่างจากแค่การตั้งจุดซื้อขายธรรมดายังไงครับ เพราะในกลยุทธ์การลงทุนเขาแนะนำว่าผ่าน 4,354 ชะลอขายพร้อมขยับ trailing stop
Trailing stop เป็นเครื่องมือที่ฉลาดและน่าสนใจมากค่ะ ถ้า stop loss หรือตัดขาดทุนคือการป้องกันฝั่งขาดทุน trailing stop ก็คือการบริหารจัดการฝั่งกำไรค่ะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ลองนึกภาพว่าเรากำลังปีนบันไดสูงขึ้นไปเรื่อยๆ กำไรของเราก็คือความสูงที่เราปีนขึ้นไปได้ trailing stop ก็เปรียบเสมือนตาข่ายนิรภัยที่เราผูกไว้กับตัวเราเอง แล้วคอยดึงมันตามขึ้นมาด้วยทุกครั้งที่เราปีนขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นค่ะ สมมติว่าราคาทองคำซึ่งก็คือบันได สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตาข่ายของเราก็จะขยับสูงตามขึ้นมาด้วยในระยะห่างที่เราตั้งไว้ ทีนี้ถ้าเกิดเราพลาดตกลงมา หรือราคาทองคำปรับตัวลง เราจะไม่ร่วงลงไปถึงพื้นดิน แต่จะตกลงมาแค่บนตาข่ายที่เราดึงตามขึ้นมา นั่นหมายความว่าเรายังสามารถล็อกกำไรส่วนใหญ่เอาไว้ได้ ไม่ต้องเสียกำไรทั้งหมดไปตอนที่ราคากลับตัว นี่คือแนวคิดของมันค่ะ คือการปล่อยให้กำไรวิ่งต่อไปเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ปกป้องกำไรที่เรามีอยู่แล้วด้วย
ฟังดูเป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยนะครับ แต่มันมีข้อเสียไหมครับ เช่น ในตลาดที่ผันผวนมากๆ ราคาเหวี่ยงขึ้นลงแรงๆ มันอาจจะทำให้เราถูกขายออกเร็วเกินไป จนพลาดโอกาสทำกำไรก้อนใหญ่ หรือที่เรียกกันว่าขายหมูหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือข้อควรระวังสำคัญของการใช้ trailing stop ถ้าเราตั้งระยะห่างของตาข่ายไว้ชิดเกินไป ในตลาดที่ผันผวน แค่ราคาสะบัดลงมานิดเดียว เราก็จะถูกระบบขายทำกำไรออกไปทันที ทั้งๆที่หลังจากนั้นราคามันอาจจะพุ่งขึ้นไปต่อก็ได้ ดังนั้นการจะใช้เครื่องมือนี้ให้มีประสิทธิภาพ เราต้องเข้าใจลักษณะนิสัยของสินทรัพย์ที่เราลงทุนด้วยค่ะ ถ้าเป็นสินทรัพย์ที่ผันผวนสูง ก็อาจจะต้องตั้งระยะ trailing stop ให้กว้างหน่อย เพื่อให้มันมีพื้นที่หายใจแล้วก็แกว่งตัวได้บ้างค่ะ
ถ้าอย่างนั้นในคำแนะนำที่บอกว่า เสี่ยงซื้อถ้าราคาไม่หลุด 4,271 ถึง 4,257 แล้วก็วงเล็บว่า ตัดขาดทุนหากหลุด 4,257 อันนี้ก็คือการป้องกันความเสี่ยงด้านตรงข้ามสินะครับ คือการยอมรับความพ่ายแพ้
ใช่ค่ะ ตัดขาดทุนหรือ stop loss คือวินัยเหล็กของนักลงทุนเลย มันคือจุดที่เรากำหนดไว้ล่วงหน้าว่า ถ้าเราซื้อแล้วราคาไม่เป็นไปตามที่คิด ตกลงมาถึงจุดนี้ เราจะยอมตัดใจขายทิ้งทันที เพื่อไม่ให้แผลมันใหญ่กว่านี้ คือเคยเจอนักลงทุนมือใหม่หลายคนที่ดื้อไม่ยอมตัดขาดทุน เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็กลับมา สุดท้ายพอร์ตเสียหายหนักเลยค่ะ การยอมแพ้ในเกมเล็กๆ เพื่อให้เรายังมีเงินทุนเหลือไปสู้ในเกมต่อไปได้สำคัญกว่าการพยายามเอาชนะให้ได้ทุกครั้ง
พอถอดรหัสออกมาทีละส่วนแบบนี้จากข้อความที่ดูเหมือนโค้ดลับ ก็กลายเป็นแผนการลงทุนที่มีเหตุมีผลและรอบคอบมากๆเลยนะครับ คือมีทั้งแผนรุก แผนรับ แล้วก็แผนถอย ทีนี้เราพอจะเข้าใจแล้วว่าต้องทำอะไรคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือทำไม ราคาถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ ซึ่งก็น่าจะอยู่ในส่วนถัดไปของบทวิเคราะห์ คือส่วนของปัจจัยสำคัญครับ ในบทวิเคราะห์เขาบอกว่า วันนี้ราคาทองคำปิดลบ 2.58 ดอลลาร์ แม้ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเพิ่มขึ้น แต่อัตราการว่างงานกลับเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 เดือน ผมสงสัยตรงนี้มากเลยครับ ข้อมูลเศรษฐกิจของอเมริกาที่มันดูขัดแย้งกันเองแบบนี้ คือมีคนได้งานทำมากขึ้น แต่อัตราคนว่างงานก็สูงขึ้นด้วย มันเกิดขึ้นพร้อมกันได้ยังไง แล้วมันส่งผลต่อราคาทองคำได้ยังไงครับ
นี่คือหัวใจของการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเลยค่ะ ที่เราเรียกว่าข้อมูล ผสมผสานหรือ mixed data ที่มันดูขัดแย้งกันก็เพราะว่ามันมาจากคนละแหล่งข้อมูล และวัดคนละอย่างกัน ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่เพิ่มขึ้น 64,000 ตำแหน่ง มาจากการสำรวจบริษัท ซึ่งอันนี้เป็นข่าวดี บอกว่าบริษัทต่างๆ ยังจ้างคนอยู่ แต่อัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้นเป็น 4.6%มาจากการสำรวจครัวเรือน ซึ่งเป็นข่าวร้ายค่ะ ทีนี้ตลาดจะตีความยังไงเมื่อมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายออกมาพร้อมกัน ในกรณีนี้ตลาดเลือกที่จะให้น้ำหนักกับข่าวร้ายมากกว่าค่ะ คือมองว่าถึงแม้บริษัทจะจ้างงานเพิ่ม แต่ภาพรวมแล้วเปอร์เซ็นต์คนว่างงานที่สูงขึ้นเป็นสัญญาณที่น่ากังวลกว่า มันอาจจะบ่งชี้ว่าตลาดแรงงานของสหรัฐกำลังชะลอตัวลง ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่หลายคนคาดไว้
แล้วการที่ตลาดมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะชะลอตัว มันไปส่งผลต่อค่าเงินดอลลาร์ได้ยังไงครับ มันเชื่อมโยงกันยังไง
เราต้องมองเป็นลูกโซ่ค่ะ 1. เมื่อนักลงทุนทั่วโลกมองว่าเศรษฐกิจของประเทศไหนกำลังจะชะลอตัว ความเชื่อมั่นและความน่าสนใจในการถือครองสกุลเงินของประเทศนั้นๆ ก็จะลดลง 2. เมื่อความต้องการเงินดอลลาร์ลดลง คนก็จะเทขายเงินดอลลาร์เพื่อไปถือสินทรัพย์หรือสกุลเงินอื่นที่ดูมีอนาคตกว่าแทน และตามกฎของอุปสงค์อุปทาน เมื่อมีคนขายเยอะ ค่าเงินดอลลาร์ก็จะอ่อนค่าลงค่ะ นี่คือเหตุผลที่บทวิเคราะห์บอกว่าดัชนีดอลลาร์ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 เดือน
โอเคครับ เศรษฐกิจดูไม่ค่อยดี ดอลลาร์เลยอ่อนค่าลง แล้วทำไมมันถึงมาเกี่ยวกับราคาทองคำได้ล่ะครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างดอลลาร์กับทองคำเป็นเหมือนคู่ปรับตลอดกาลเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วทั้งสองอย่างนี้จะมีความสัมพันธ์แบบตรงกันข้าม หรือ inverse relationship เหตุผลหลักก็เพราะว่าราคาทองคำในตลาดโลกนั้นซื้อขายกันด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักค่ะ
ถ้าให้ผมลองสรุปตามความเข้าใจของผมนะครับ มันเหมือนกับว่า ทองคำก็มีค่าของมันเท่าเดิม แต่ไม้บรรทัดที่เราใช้วัดค่าของมัน ซึ่งก็คือเงินดอลลาร์ มันหดสั้นลง เราก็เลยต้องใช้จำนวนดอลลาร์ที่มากขึ้นเพื่อไปซื้อทองคำในปริมาณเท่าเดิม ใช่ไหมครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ถูกต้องเป๊ะเลย ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้ว เมื่อเงินดอลลาร์อ่อนค่า ราคาทองคำในหน่วยดอลลาร์ก็จะปรับตัวสูงขึ้น และในทางกลับกัน ถ้าเงินดอลลาร์แข็งค่า ราคาทองคำก็จะปรับตัวลดลง มันเหมือนไม้กระดกที่อยู่คนละฝั่งกันนั่นแหละค่ะ
แต่ในบทวิเคราะห์ก็บอกว่า ราคาทองคำกลับปิดลบเล็กน้อย ทั้งๆที่ได้ปัจจัยบวกจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมไม้กระดกมันถึงไม่เป็นไปตามทฤษฎี
นั่นเป็นเพราะว่าในตลาดไม่ได้มีแค่ปัจจัยเรื่องดอลลาร์อย่างเดียวค่ะ บทวิเคราะห์ยังพูดถึงอีกปัจจัยเสริมด้วย นั่นคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวลดลงด้วย พันธบัตรก็ถือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเหมือนกัน แต่ข้อดีของมันคือมันให้ผลตอบแทนหรือดอกเบี้ย ในขณะที่ทองคำนั้นถือไว้เฉยๆ ไม่ได้ให้ดอกเบี้ยอะไรค่ะ
อ๋อ มันเหมือนการเป็นการแข่งขันกันเพื่อดึงดูดเงินของนักลงทุนที่ต้องการความปลอดภัยสินะครับ พอผลตอบแทนจากพันธบัตรซึ่งเป็นคู่แข่งโดยตรงมันลดลง ความน่าสนใจของทองคำในเชิงเปรียบเทียบก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีก
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นว่ามีปัจจัยบวกถึง 2 อย่างที่ช่วยหนุนราคาทองคำคือดอลลาร์ที่อ่อนค่า และผลตอบแทนพันธบัตรที่ลดลง แต่สาเหตุที่ราคาทองคำไม่ได้พุ่งขึ้นไปมากจนถึงขั้นปิดลบเล็กน้อยด้วยซ้ำก็เพราะว่าข้อมูลเศรษฐกิจมันอ่อนแอลงแต่ไม่แย่จนเกินไปอย่างที่บทวิเคราะห์ว่าไว้ มันไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นที่ทำให้นักลงทุนตื่นตระหนกจนต้องรีบวิ่งเข้ามาซื้อทองคำเพื่อหนีตาย ในทางกลับกัน พอราคาดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆเพดานที่เราคุยกันไว้ตอนแรก มันก็ไปกระตุ้นให้มีแรงขายทำกำไรออกมาสู้ด้วยเหมือนกัน
เท่ากับว่ามันมีทั้งแรงซื้อที่มาจากความกังวลเรื่องเศรษฐกิจ กับแรงขายที่มาจากคนที่อยากทำกำไรในระยะสั้น สู้กันอยู่เลยทำให้ราคาสุดท้ายมันก็เลยแกว่งตัวออกข้าง วนกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เราคุยกันตอนแรกนั่นเองสินะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการสรุปที่เชื่อมโยงภาพรวมทั้งหมดได้อย่างดีเยี่ยมเลย ปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจเป็นตัวสร้างเรื่องราว ส่วนปัจจัยทางเทคนิคอย่างแนวรับแนวต้าน ก็เป็นตัวกำหนดฉากที่เรื่องราวนั้นจะดำเนินไปค่ะ
โอ้โห พอเรามานั่งถอดรหัสกันแบบนี้ทีละเปลาะ จากบทวิเคราะห์สั้นๆ ที่เหมือนจะมีแต่ตัวเลขกับศัพท์เทคนิค มันกลายเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกันของเศรษฐกิจโลกได้เลยนะครับ สิ่งที่น่าจะติดอยู่ในใจผมหลังจากการคุยกันครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ตัวเลขแนวรับแนวต้านของวันนี้ แต่เป็นวิธีคิด วิธีมองข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นเรื่องราวมากกว่า เราได้เรียนรู้แนวคิดสำคัญสำคัญอย่างการมองหาพื้นเพดานของราคา เพื่อใช้เป็นกรอบในการตัดสินใจ แต่เห็นความสำคัญของเครื่องมือจัดการความเสี่ยง อย่างตัดขาดทุนที่ช่วยปกป้องเงินทุนของเรา และ trailing stop ที่ช่วยให้เราปล่อยให้กำไรเติบโตไปพร้อมๆ กับการป้องกันกำไรที่มีอยู่ และที่สำคัญที่สุดคือการได้เห็นภาพใหญ่ว่า ข้อมูลเศรษฐกิจมหภาค อย่างตัวเลขการจ้างงาน หรือทิศทางของค่าเงินดอลลาร์ มันส่งผลกระทบต่อราคาสินทรัพย์อย่างทองคำได้อย่างไร
ถูกต้องเลยค่ะ การเข้าใจสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ตาม ที่ทำตามคำแนะนำเฉยๆ มาเป็นนักลงทุนที่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้น ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญและจะอยู่กับเราไปตลอดค่ะ ไม่ว่าสภาวะตลาดจะเป็นอย่างไร และเมื่อเราเข้าใจทั้งหมดนี้แล้ว มันก็นำไปสู่ประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อค่ะ บทวิเคราะห์ที่เราคุยกันวันนี้ มีประโยชน์มากสำหรับการตัดสินใจรายวัน เพราะมันมุ่งเน้นไปที่การเคลื่อนไหวทางเทคนิคและปัจจัยในระยะสั้น ๆ มาก ๆ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดตามมาว่า ในการมองสินทรัพย์อย่างทองคำเราจะสร้างสมดุลระหว่างการจับสัญญาณทางเทคนิครายวันแบบนี้ กับเหตุผลพื้นฐานในระยะยาว ที่คนเราถือครองทองคำได้อย่างไร
หมายถึงการมองภาพใหญ่กว่านั้นใช่ไหมครับ เช่น การที่คนมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่รักษามูลค่า หรือที่เรียกว่า store of value หรือเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนต่างๆ ของโลก
ใช่ค่ะ เราจะสร้างสมดุลระหว่างสองมุมมองนี้ได้อย่างไร ระหว่างการเทรดตามกรอบพื้นเพดานในวันนี้ กับการลงทุนเพื่อความมั่นคงในอีก 10 ปีข้างหน้า นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจและไม่มีคำตอบที่ตายตัว ซึ่งอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้หลาย ๆ คนได้กลับไปสำรวจเป้าหมายและแนวทางการลงทุนของตัวเองต่อไปค่ะ